สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแบบหนึ่งเนาะของของเสื้อที่ by The Sis ค่ะ จูจะมาสาธิตวิธีการเย็บเสื้ออีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะเสื้อคอปีนค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นกันไหม เป็นคอปีนค่ะ แล้วมันก็จะมีแฉกออกมาตรงนี้ค่ะ แฉกตรงเนี้ย แฉกตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นแขนจิรดานะคะ เป็นแขนจิรดา แล้วก็เป็นแขนเหนือศอกนะคะ เสื้อตัวนี้จูลองเอาผ้ามาตัดดูค่ะ ก็เป็นงานขายได้นะคะ ตัวนี้ไซส์สี่สิบค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ตัว แปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ แต่ทีนี้จูก็จะมาเย็บให้ดูเนาะว่าลักษณะการเย็บคอปีนอย่างเงี้ย มีหลายคนพอเจอลักษณะอย่างเงี้ยจะงงแล้วว่าเราจะเย็บกันยังไง มันก็เป็นแค่เหมือนคอกลมปกติอะค่ะ แต่มันจะมีอยู่นิดนึงตรงช่วงรอยปีนตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงรอยปีนตรงนี้ ซึ่งซึ่งมันจะเป็นรอยแบบว่าตรงขึ้นมา แล้วก็เป็นรอยปีนขึ้นคอเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เป็นจุดแยกอะค่ะ อ่า มันทำอยู่แค่นิดเดียวค่ะ เราต้องคลิปตะเข็บไหล่ค่ะ คลิปตรงตะเข็บไหล่ให้มันแยกออกจากกันแค่นั้นเอง แล้วมันก็จะหักปีนขึ้นมาอย่างนี้ได้ เพื่อนๆนึกภาพออกไหมคะ มันก็จะหักปีนมาตรงนี้ได้ เพียงแค่ว่าคุณจะต้องคลิปตรงตะเข็บไหล่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตูก็จะมาสอนเย็บตัวเนี้ย อย่างอื่นไอ้ตัวที่เข้าตะเข็บเข้าอะไรอย่างเงี้ย ตามดูในคลิปเก่าได้ค่ะ เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ไม่มีอะไร แต่ถ้าสมมุติว่าจูเย็บไปเยอะๆแล้ว จู จูเจอเทคนิคใหม่ๆเนาะ จูจะใช้เขียนคำว่าเทคนิคใหม่นะคะ จะเขียนใช้คำว่าเทคนิคใหม่ เอ่อ นำหน้า เอ่อ ตรงต้นคลิปอะค่ะ อย่าง อย่างไอ้เรื่องทำซิปอย่างเงี้ย จูคิดว่าจูก็ จูเป็นตอนนั้นจูยังบรรยายไม่หมดซิปซ่อน เดี๋ยวจูจะบรรยายอีกทีนึงว่าเทคนิคที่ทำให้เวลาเย็บแล้วเนื้อผ้าไม่ย่นนะคะ หลายๆคนจะเจอปัญหาเนื้อผ้าย่น บางทีช่างจูบาง บาง บางตัวก็เจอย่นค่ะ แต่จูจะพยายามหาเทคนิคที่ว่าทำให้มันไม่ย่นจริงๆมาให้เพื่อนๆดูว่าเวลาคุณจะจับผ้ายังไงทำให้ไอ้ตัวซิปน่ะมันไม่ย่น ถ้าเจอผ้าฝ้ายที่หนาๆหน่อยมันจะไม่ย่นนะคะ แต่ถ้าเป็นเจอผ้าฝ้ายที่นิ่มๆหน่อยบางตัวก็ ก็เจอปัญหาย่นค่ะ จูก็ยังเจอปัญหาอยู่เนาะ แต่จูก็ ก็พยายามแก้ไขอะค่ะ แล้วมันเป็นเทคนิคที่เราแก้ไขและเราสำเร็จแล้วอย่างเงี้ย ก็จะนำมาบอกเพื่อนๆเหมือนเดิม ก็เพื่อนๆจะได้มีความรู้ว่า เฮ้ย ทำยังไงมันจะ มันจะดีขึ้นนะคะ จูก็อยากให้เพื่อนๆได้ตัดใส่เสื้อผ้าสวยๆเนาะ ถ้าจะเย็บเองก็ให้เย็บเสื้อผ้าสวยๆใส่ แล้วก็แขนจิรดาตรงนี้นะคะ สำคัญเลยนะคะ เวลาเย็บแขนเสร็จนะคะ เอ่อ ปลายตัว ปลายของตัว ตัวเสื้อ ไหล่ของตัวเสื้อเนี่ยค่ะ จะต้องพุ่งออกไปนะคะ ไม่ใช่แบบว่ามันเข้าอย่างนี้นะ ถ้าเข้าอย่างนี้แขนจิรดาจะหลบลงไปนะคะ แขนตรงนี้จะหลบลงไปเนี่ย ถ้าสมมติว่าเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไหล่เสื้อเนาะ เพื่อนๆดูออกไหม ตัวเสื้อนะคะ ปลายตรงนี้จะต้องออกข้างนอกนะ จะต้องรีดให้มันออกข้างนอกนะคะ รีดแค่ช่วงอย่างเงี้ยค่ะ รีดดันให้หัวแขนตรงนี้ออกข้างนอก เพราะไม่งั้นถ้าปลายไหล่จิรดาแล้วแบบมันเข้าอย่างเงี้ย เสื้อออกมามันจะไม่สวยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาทำเสร็จตัวเนี้ย บาง บางตัวที่แบบ เอ่อ จูเคยเห็นที่เขาขายอะค่ะ เขาจะเอาปลายตะเข็บรีดเข้ามาข้างในอย่างนี้ ซึ่งมันทำให้หัวแขนตรงนี้มันจะไม่พอง เพราะฉะนั้นเราต้องดันมันขึ้นเนี่ยค่ะ ให้ตัว ตะเข็บไหล่เป็นตัวดันมันขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเย็บเสร็จสังเกตดีๆนะคะ เหมือนเวลาถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆจะรีดนะคะ รีดให้ปลายมันออกอย่างนี้เนาะ รีดให้ปลายหัวแขนออกไปอย่างนี้นะคะ อย่าให้มันหุบเข้า ถ้าหุบเข้าปั๊บเนี่ยปลายมันจะ เขาเรียกว่าอะไร เกล็ดมันเหี่ยวเนาะ ดูว่าใช้คำพูดนี้ว่า ตรงนี้มันจะเหี่ยวอะค่ะ มันจะไม่สวย นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเย็บตัวนี้กัน เทคนิคการเย็บของหัวแขนตรงนี้นะคะ กับคอปีนตัวนี้ เนี่ยค่ะ กับคอปีนตัวนี้ เรามาดูกันว่ามันจะเย็บยังไง เกล็ดตรงนี้นะคะ เกล็ดตรงนี้ จูบอกก่อนเลยว่าเวลาเย็บต้องเย็บให้เล็กนะคะ มันถึงจะสวย ตัวแรกจูเย็บอะใหญ่มาก <laughs> จูเย็บตรงนี้ เนี่ยค่ะ พอพับเสร็จปั๊บ จูเย็บตรงนี้ประมาณครึ่งเซน จูก็ยังขำตัวเองอยู่ค่ะ สุดท้ายก็ได้แก้อยู่ดี จริงๆคือตรงนี้เล็กค่ะ พยายามเล็กได้เท่าไหร่ก็จะยิ่งสวยนะคะ ตรงเนี้ย เย็บได้เล็กเท่าไหร่ก็จะยิ่งสวยค่ะ ตรงนี้เวลาแฉกๆ อย่าเย็บใหญ่มากมันจะไม่สวยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้จูก็ประกอบชิ้นหมดแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ชิ้นส่วนที่เป็นตัวตะเข็บที่จูเคยสอนไว้แล้ว จูประกอบหมดแล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรเยอะมาก ประกอบเสร็จแล้ว ทีนี้มันจะมายากตรงแฉก แฉกนี่คือให้กิ้งข้างในนะคะ แฉกก็คือให้กิ้งข้างใน เสร็จแล้วเราก็เอาเข็มหมุดกัดตรงช่วงที่ เอาเข็มหมุดกัดตรงช่วงที่ ที่เป็นปลายเกล็ดนะคะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม จูจะกัดเป็นปลายเกล็ดอย่างนี้ค่ะ เป็นปลายเกล็ดอย่างนี้ แล้วก็จะ จะพับข้างใน เนี่ยค่ะ เราจะเห็นรอยกิ้งข้างในนะคะ เวลาเรา เวลาเราปลายเกล็ดอยู่ตรงนี้เนาะ ปลายเกล็ดอยู่ฝั่งนี้ เราก็จะพับรอยกิ้งที่เราเห็นข้างในเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เราจะพับรอยเนี่ย ที่เราเห็นอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ จูพับผิดด้านไปดิ จริงๆจูจะต้องกัดอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะคะ เพราะเวลาเย็บจูจะถนัดทางนี้ เนี่ยค่ะ เราเข็มหมุดกัดปลายเกล็ดนะคะ กัดให้ดูไว้ว่าปลายเกล็ดมันจะอยู่ตรงไหน เช็คจากข้างในนะคะ แต่นี่จูกัดมาข้างนอกแล้วจูจะเห็นแล้วมันอยู่ตรงไหน เอาด้านที่เราถนัดนะคะ อันนี้จูถนัดเพราะเวลาจูพับอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจูพับ เวลาจูพับจูจะเย็บอย่างนี้ไงคะ เพราะฉะนั้นกัดด้านฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ กัดไว้อย่างนี้เนาะ แล้วเวลาเราพับเนี่ย เราจะมองเห็นรอยกิ้งข้างในนะคะ เราใช้มือเนี่ย เล็บเนี่ย เนี่ยพับเลยค่ะ พับเลย ใช้เข็มหมุดกัดไว้เลย ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เรากัดไว้เลย แต่เวลาเย็บเราเย็บเล็กๆนะคะ เล็กๆ แล้วก็ให้มันปลายสุดมาตรงนี้ มันจะเหมือน เอ่อ เกล็ดกับ มันจะเหมือนเกล็ดกระโปรงอะค่ะ เหมือนเกล็ดกระโปรง เนี่ยเนาะ อย่างเงี้ยเราจะมองเห็นข้างในค่ะ เราก็พับเลย เดี๋ยวนะคะ โอเค เหมือนเดิมค่ะ ไฟสองฝั่งนี้จูจะมองไม่เห็นอะไร แล้วจูเป็นคนกิ้งแบบว่าไอ้นี่ด้วย กิ้งสีจางๆ สีไม่เข้มมาก เนี่ยค่ะ จูใช้วิธีว่าจูกัดเข็มหมุดหมดเลยนะคะ แล้วถึงจะเย็บทีเดียว เหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่บอก มันจะเร็ว มันจะเร็วขึ้นนะคะ กัดเข็มหมดทุกอย่างเลย แล้วมันก็จะเร็วขึ้น อันนี้เป็นตรงส่วนของคอก่อนค่ะ กัดไว้แต่เวลาเย็บเย็บเล็กๆนะคะ ไอ้ตรงแฉกตรงนี้สวยไม่สวยอยู่ที่เวลาเราทำแพทเทิร์นนะคะ เวลาเราทำแพทเทิร์นว่าเราจะแฉกมันออกมาสวยไม่สวย งานทำแพทจูว่ามีคนสอนเยอะแล้วเนาะ จูอาจจะมีสอนบ้างนะคะ แต่ก็ว่าไม่ไม่ไม่นั่น สอนบ้างในแพทที่จูมั่นใจ เนี่ยนะคะ กัดหมดอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม จูจะกัดได้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นห้าแฉกละ เพื่อนเห็นเนาะ เดี๋ยวจูจะเย็บให้ดูเลยนะคะ จูจะใช้วิธีว่าอันไหนที่เราที่เราเคยทำแล้วเราก็จะผ่านขั้นตอนผ่านขั้นตอนไปเลยเนาะ มันจะได้เร็วขึ้น ติดตามได้นะคะใน YouTube ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ จูจะสรรหาสาระดีๆมาให้เพื่อนๆเสมอ อ๋อ จูลืมเลย ลืมเปลี่ยนหัว เมื่อกี้ติดซิป คือปกติจูไม่ค่อยได้เย็บนะคะ ช่างจะเป็นคนเย็บ แต่ทีเนี้ย จูมีความรู้สึกว่าจูต้องฝึกแล้วล่ะ เวลาที่จูฝึกเสร็จปั๊บเนี่ย จูค่อนข้างจะ จะ จะได้เห็นอะไรและจูจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะค่ะ มีเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆที่สามารถทำได้ เดี๋ยวจูก็จะมาสอนเพื่อนๆ ปัญหาของอย่างหนึ่งที่ที่เราเย็บงานไม่เยอะเนี่ย เวลาเราทำแพทอะ เราจะไม่ค่อยรู้ว่า เราจะต้องเย็บยังไง บางทีเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะตัดอะไรแพทยังไงอะค่ะ บางทีจูก็เจอปัญหาเยอะเหมือนกัน ในการที่เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังถือว่าใหม่ๆอยู่ค่ะ ในหลายๆอย่างจูก็บางทีจะเจอปัญหาตัวนี้เหมือนกัน โอเคนะคะ เย็บเล็กที่สุดเท่าที่เราจะเย็บได้นะคะ เอาเข้าเล็กที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ไล่มาให้ถึงจุดตัดนะคะ ช้าๆไปช้าๆค่ะ แล้วไล่ให้มันแบบว่าถึงจุดตัดแล้วมันเป็นปลายแหลมนะคะ โอ้จูลืมค่ะ จริงๆจะต้องเป็นเส้นยาวแล้วเพื่อเราจะจะเอาเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อเราจะใช้เข็มเข้าไปข้างในค่ะ อย่างเพื่อนเห็นไหมของจูจะเล็กมาก เห็นไหมคะ มันจะเล็กค่ะ เดี๋ยวเราจะจะเอาตรงนี้แล้วเข้าไปผูกปมอยู่ข้างใน ยิ่งเล็กยิ่งสวยนะคะ มันทำให้งานเราดูละเอียด เดี๋ยวจูจะลองฝืนดันเข้าไปดูค่ะ ว่าจูจะสำเร็จไหมก็ได้สั้นๆ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเย็บใหม่ค่ะ เพราะว่าปลายมันต้องเหลือยาว จูลืม นี่นะคะ ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ ตัดได้ยาวเลยนะคะ ไว้เผื่อเราจะต้องเอาเข็มจิ้มเข้าไปข้างใน นานๆเย็บทีมันก็จะลืมค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือได้ เดี๋ยวเอาไปข้างใน บางคนจะใช้วิธีว่ากิ้งออกมาข้างนอกนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เลอะเทอะค่ะ ถ้าเราแบบว่าเราใช้วิธีว่า เอ่อ เอาเข็มกะระยะสุดของปลายเกล็ดแล้วเราก็พับข้างในเลยค่ะ ดูรอยพับข้างใน ดูรอยกิ้งข้างในเอา จูจะหยุดเป็นช่วงๆนะคะ อันไหนที่แบบว่าเคยทำแล้วจูก็จะหยุดพักไว้แล้วเราก็จะมาต่อหลังจากที่จูทำตรงนั้นเสร็จแล้ว คลิปจะได้ไม่ยาวมากค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้หลายๆแบบเนาะโอเคค่ะ เรียบร้อย เพื่อนๆเห็นไหม มันจะเป็นแฉกนะคะ เป็นแฉกอย่างนี้ เราจะเหลือได้ไว้เพื่อสอดกลับเข้าไปแล้วก็ผูกข้างในเอาไว้ค่ะ แล้วก็ตะเข็บมันจะเล็กๆ เนี่ยค่ะ เล็กเท่าที่เราจะเล็กได้นะคะ ยิ่งเล็กมันจะดูยิ่งยิ่งดูสวยค่ะ ยิ่งเล็กจะยิ่งดูสวย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราเย็บดูแนวเนี่ยจะเห็น อ่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะ โอเค ตรงนี้จะบอกเป็นขั้นตอนเลยนะคะ แค่เราสอดได้เข้าไปข้างในใช้ได้สองเส้นตัวเนี้ย สอดเข้าไปข้างในแล้วก็ผูกนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี้ยจูจะไม่ต้องทำให้เพื่อนดูเนาะ เป็นการบอกจะดีกว่า และทีนี้ก็คือ เรามาดูตัวแขนกัน ตัวแขนที่เรากิ้งเป็นหัวจิรดานะคะ ที่เป็นแขนจิรดาที่เป็นแฉกๆเนาะ เอ่อ เวลาพวกนี้เวลาเราจะทำให้เร็วนะคะ จูใช้วิธีว่าเราเย็บตัดเลยค่ะ ใช้ฝีเข็มห่าง เย็บตัดตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ กัดเป็น กัดเป็นเกล็ดนะคะ กัดเป็นเกล็ดแล้วก็เย็บฝีเข็มห่าง กัดแล้วก็เย็บฝีเข็มห่างเอาไว้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เราต้องเลาะนะคะ ตัวนี้เราต้องเลาะ เราก็เลยใช้ฝีเข็มห่าง กัดไว้เลยค่ะ เวลาเย็บตรงนี้มันจะสามารถทำให้เราล็อกตรงนี้แล้วแบบอยู่ตัวเลยค่ะ ไม่ต้องมาเนานะคะ ใช้ฝีเข็มห่างเย็บได้เลย แล้วเดี๋ยวเราเลาะทีหลังค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวจูทำให้ดูเลยค่ะ ข้างแขนก็เข้าปกตินะคะ จูก็เข้าไว้เลยเพื่อความรวดเร็ว อันนี้ที่เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจูจะมาสอนย้ำเพิ่มเติม จูจะใช้คำนำหน้าว่าเทคนิคเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆก็ก็ติดตามดูได้ เพราะว่าบางอย่างจูก็แบบเย็บตามความรู้สึกก่อน แต่พอฝึกมานานๆเนี่ยมันอาจจะมีเทคนิคที่เพิ่มเติมขึ้นมาให้เพื่อนๆได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันดูไปเรื่อยๆเนาะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนทุกอย่างกัดเข็มหมุด พยายามกัดเข็มหมุดให้เยอะมากที่สุดนะคะ มันจะลดขั้นตอนการทำงานของเราลงไปได้ค่ะ อันนี้เห็นช่างเขาเย็บค่ะ ที่เขาเย็บได้เร็วๆ ตอนแรกจูก็ว่า เอ๊ะ ทำไมช่างจูเย็บได้เร็วอะไรเงี้ย ไปดูเขาค่ะ จะไปแอบถ่ายเขา เขาก็ไม่ให้ เขาบอกว่าเขาเขิน ก็เลยต้องมานั่งเย็บให้เพื่อนๆดูเองโอเค เสร็จแล้วค่ะ พอเสร็จอย่างนี้แล้วเนาะ เพื่อนๆจะเห็นเป็นแฉกแล้วค่ะ ทีนี้เราจะเย็บ เอ่อ เย็บล้มตะเข็บตรงนี้เอาไว้นะคะ เย็บล้มไว้เลยค่ะ ใช้เข็มหมุดเป็นตัวช่วย เวลาเย็บล้มนะคะ เวลาเย็บล้ม ให้มันเนียนๆนะคะ ให้มันตามแบบตาม ตามความที่มันเป็น เอ่อ เนี่ยค่ะ เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปเนาะ เขาเรียกว่าเป็นปลายแหลมขึ้นไปนะคะ หัวแขนพวกนี้จูไม่ได้รูดนะคะ ที่จิรดาส่วนมากที่จูบอกว่าจูชอบทำสีเกตเพราะว่าไม่มานั่งปวดหัวว่าไอ้เกตตรงกลางอ่ะมันจะล้มไปข้างหน้าหรือล้มไปข้างหลังดี เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยมันจะล้มของมันเองเลย เนี่ยนะคะ เอาเข็มหมุดกัดไว้ แล้วก็เย็บ ตัดไว้เลยค่ะ เย็บตัดไว้เลย <laughs> ปัญหาเรื่องไฟ เย็บตัดเข็มไว้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเข็มมันจะมันจะไอ้นี่ เพราะว่า โดยปกติโดยส่วนมากร้อยละเก้าสิบห้าค่ะ มันจะไม่ไม่มีความบังเอิญว่ามันจะชนเข็ม เพราะว่าเข็มมันเป็น โค้งๆไงคะ มันก็จะเสียบลงไปของมันเองเลย เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วก็ถอดเข็มหมุดออกได้เลย เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม ก็จะเป็นแขนจิรดาละ พวกนี้ก็คือต้องถอดออกนะคะ พวกนี้ต้องถอดออกนะคะ เหมือนที่จูเคยบอกในที่จูทำแขนจิรดาค่ะ ความยาวตรงนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณทำแหลมๆไปยาว ความกว้างของไอ้ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะยาวมากขึ้น ความกว้างของปลายเกล็ดนะคะ มันก็จะยาวมากขึ้น แขนมันก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ก็จะแบบว่าชันออกมามากขึ้นนะคะ แล้วแต่ความชอบความยาวขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็ตามใจเราค่ะ แล้วก็ชอบแบบไหนแล้วก็เอา เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวจูสต็อปไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจูจะทำอีกข้างหนึ่งไว้ มันจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ดูกันเนาะ อันนี้คือเราต้องถอดนะคะ เราต้องเลาะด้ายออกนะ หลังจากที่เราเข้าหัวแขนเสร็จแล้ว เราต้องเลาะด้ายออก แล้วมันก็จะพองๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจูขอสต็อปไปแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในในขั้นตอนต่อไป